สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับครูสมฤทธิ์นะคะ วันนี้หน่วยการเรียนรู้เรื่อง อาชีพในฝัน กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ อาชีพคุณหมอนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพก็คือ หูฟังนะคะ หูฟัง ใช้สำหรับ ฟังคนไข้นะคะ ฟังปอด ฟังหัวใจ และอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ เข็มฉีดยา เข็มฉีดยาใช้ฉีดคนไข้นะคะ เพราะว่าเวลาฉีดยาแล้ว ก็จะเข้าไปสู่ร่างกายของคนไข้นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ของคุณหมอนะคะ ต่อไปตำรวจ เครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพของตำรวจก็คือ กุญแจมือนะคะ กุญแจมือก็เอาไว้สำหรับจับโจรผู้ร้ายเสร็จแล้วก็ใส่ข้อมือเลยนะคะ โจรผู้ร้ายก็จะได้ไม่ต้องวิ่งหนีไกลได้นะคะ ใส่ข้อมือโจรผู้ร้ายที่ทำผิดกฎหมายนะคะ ต่อไปปืน ปืนนะคะ เอาไว้สำหรับยิงโจรผู้ร้ายนะคะ ตำรวจก็ต้องมีปืนนะคะ เป็นเครื่องมือประกอบอาชีพของตำรวจนะคะ ต่อไป คุณครู เครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพของคุณครูก็คือชอล์ก กระดานดำ ปากกาไว้บอร์ดนะคะ ที่ครูกล่าวมานี้คือเอาไว้เขียนให้เด็กๆดูนะคะ อุปกรณ์หลักที่ครูต้องมี นั่นก็คือ ปากกาแดงนะคะ ปากกาแดง ที่จะต้องพกติดตัวไว้เสมอ เพื่อตรวจการบ้านนะคะ ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ในบางครั้งนักเรียนส่งการบ้านช้า หรือมีข้อสงสัยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เกี่ยวกับวิชานั้นๆก็สามารถถามคุณครูได้ นะคะ ถามครูได้เลย นะคะ เรียกได้ว่าเป็นครู ต้องเป็นทุกอย่างทุกเวลานะคะ ชอล์ก นะคะ ปากกาไว้บอร์ดนะคะ ก็เอาไว้รูปให้เอาไว้วาดรูปให้เด็กๆดู นะคะ บนกระดานบนกระดานไว้บอร์ด นะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ของอาชีพครู นะคะ ต่อไปทหาร นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการประกอบอาชีพของทหารก็คือ ปืน นะคะ เวลาไปชายแดนก็จะมีปืนพกไป นะคะ ขึ้นชายแดน นะคะ ขึ้นบนดอย ก็จะพกปืนไปด้วยนะคะ ทหาร ต่อไประเบิด นะคะ ต่อไปรถถัง รถถังใช้เพื่อเป็นยานพาหนะ ในการออกรบเท่านั้นนะคะ รถถังของทหาร นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูสมฤทธิ์มีคลิปมาให้ชม เชิญชมได้เลยค่ะ
เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ คุณหมอจะมีที่ตรวจ มีเครื่องมือทางการแพทย์ คุณพยาบาล มีเข็มฉีดยา และอุปกรณ์ที่ช่วยรักษาให้คนหายป่วยได้นะคะ คุณตำรวจจะมีนกหวีด กุญแจมือ และปืนค่ะ ส่วนพี่ทหาร จะมีปืนเช่นกันค่ะ คุณครูมีหนังสือ ปากกา ดินสอ กระดาน และอุปกรณ์ที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้เด็กๆเก่งขึ้นนะคะ วิศวกร จะมีคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกแบบค่ะ ชาวนา จะมีเคียวเกี่ยวข้าวค่ะ ใช้สำหรับเกี่ยวข้าว และหมวกใช้สำหรับการแดดนะคะ พนักงานดับเพลิง จะมีรถน้ำและอุปกรณ์ที่ช่วยในการดับไฟค่ะ พ่อครัว จะมีอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร เช่น กระทะ ตะหลิว หม้อ เป็นต้นค่ะ ส่วนพี่บุรุษไปรษณีย์จะมีจดหมาย กล่องพัสดุ และสิ่งที่ใช้ส่งหากันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้ชมคลิปของคุณครูไปแล้วนะคะ